สวัสดีครับ ก็สำหรับ IHC นะเป็นน้องใหม่นะฮะ แบรนด์น้องใหม่ ก็ Building sustainable living นะครับ through พฤกษาเราเป็นเจ้าแห่ง innovation นะครับ ถามว่านะครับ IHC กับ InnoHome ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนื่องจากเราอยากแปลงสภาพนะเราไม่ได้ทำบ้านอย่างเดียวนะเราทำหลากหลายนะฮะทั้ง อพาร์ตเมนต์นะฮะทำคอนโดนะฮะทำหลากหลายนะฮะเห็นว่า ตัวใหญ่ของเรานะครับคือ IHC นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะก็เราเข้าไปดูนะครับว่า IHC ทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่สองนะครับคือ Plantnery นะฮะจะเห็นว่าตัว Plantnery นะครับ ชื่อ บ่งบอกถึงพฤกษาหรือเปล่าครับ Plant นะ Plantnery นะครับ ก็เป็นธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่าธุรกิจรับสร้างบ้านนี่ก็เป็นที่น่าสนใจนะ เดิมผมก็ ไม่เคยศึกษามาก่อนนะก็เห็นว่าตลาดรับสร้างบ้านนะเห็น IHC เนี่ย ตลาดของอสังหาเนี่ยอยู่ประมาณสัก300,000ถึง500,000 ล้านนะธุรกิจรับสร้างบ้านจริงๆก็น่าสนใจนะอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะประมาณสัก200,000นะก็ โดยเฉพาะรายใหญ่เองก็อยู่แค่ 10%แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น Plantnery ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะตัวต่อมานะฮะเรื่องของ iPlearn นะฮะจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะฮะ Gen Z นะฮะ ซื้อบ้านไหมครับ ซื้อน้อยนะฮะตอนนี้ก็เทรนที่มาแรงคือเทรนเขาเรียกว่าเทรนให้เช่านะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะบุกเบิกตลาดให้เช่านะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่จะเข้าสู่แต่ละธุรกิจนะฮะก็อยากดูเรื่องของ GDP ของประเทศไทยนะอย่าง GDP ประเทศไทยดีไหมครับรั้งท้ายของอาเซียน อาเซียนเห็นว่าเก่งๆในเวียดนามนะฮะหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์เอง 6%นะฮะ เราเองก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ที่ 2 2% 1%ไปปลายๆนะอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ในแง่ของโครงสร้างเศรษฐกิจนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของคุณหนุ่มแล้วกันนะ <laughs> ที่จะ พัฒนาต่อไปนะครับ จะเห็นว่าอสังหาเราโดนกระทบเยอะไหมกระทบเยอะนะครับ ถ้าเรามาดูอสังหานะอสังหาตลาดที่ peak ๆนะ ก็อยู่ประมาณสัก600,000นะก็ ไล่500,000นะหลังโควิดเองก็เห็นว่าตลาดมัน drop มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ตัวที่ทำให้หายแล้วค่อนข้างมีประเด็นนะก็คือเห็นลูกค้าจีนนะก็ลูกค้าจีนนี่ก็หายไปค่อนข้างเยอะนะฮะลูกค้าจีน แล้วก็ตลาดโดยเฉพาะพฤกษาที่เป็นเจ้าทาวน์เฮาส์นี่นะ แบงค์ไม่ปล่อยนะแล้วก็ GDP ขนาดนี้นะฮะ ก็มีปัญหาในแง่ของกำลังซื้อนะ ก็ทำให้ segment เนี่ยโดยเฉพาะ ตัวล่างลงมาเนี่ยปัญหาเยอะนะฮะก็จะเห็นว่า ตลาดของอสังหาเนี่ยถ้าเราดูยอดนะฮะ300,000 ล้านนะ 70%เป็นของรายใหญ่นะฮะเป็นช้างนะ จะเห็นว่าอีก 30% มันน่าสนใจนะอยู่ประมาณสักแสนล้านนะฮะแสนล้านก็จะเป็น medium ถึง small นะฮะตรงนี้ก็เป็น บริษัทที่น่าสนใจนะที่ IHC คิดว่านะฮะตรงนี้เราจะเข้าไปจับนะฮะไป capture นะฮะตลาดตรงนี้ขึ้นมานะเพราะว่าคิดว่าบริษัทเล็กๆตรงนี้นะ ประเด็นของเขานะฮะเขาก็ไม่อยากตัวโต เพราะฉะนั้น IHC อาจจะตอบโจทย์ตรงนี้เขานะฮะเดี๋ยวคุยรายละเอียดต่อไปนะครับ นะครับ ถ้ามาดูตลาดรับสร้างบ้านนะฮะที่ผมบอกนะฮะ เดิมก็ ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะก็มาดูก็น่าสนใจนะตลาดรับสร้างบ้านนี่อยู่ ประมาณสัก 200,000 ล้านนะ 10% เท่านั้นเองนะครับ เป็นรายใหญ่นะ 10% รายใหญ่ ทำไมน้อยนะฮะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะมี pain point หลายเรื่องนะครับที่ทำให้ ตลาดโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการ home builder ไม่ขยายนะอาจจะเป็นเรื่องของ แรงงานนะครับเรื่องของการทำ marketing นะจะเห็นว่า 10% เนี่ยจริงๆพฤกษาเองหรือ IHC เองเราก็ยังไม่น่าสนใจตรงนี้จะเห็นว่าตัวที่เป็น 90% ต่างหากนะจะเห็นว่า 90% นะ มูลค่าใหญ่เหมือนกันนะฮะแสนล้านนะตรงนี้น่าสนใจนะ ถ้าเรามาดูตลาดตัวรับสร้างบ้านเนี่ย ก็เศรษฐกิจที่มีประเด็นอย่างเงี้ยจะเห็นว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยก็10 ล้านถึง30 ล้านนะที่เราทดลองดูเป็นCEO ของบริษัท SME หรือจะเป็นอะไรต่างๆก็จริงๆเรื่องของเศรษฐกิจเองนะก็อาจจะไม่ได้กระทบเขาสักทีเดียวนะครับนะครับ คราวนี้มาดูเทรนด์นะครับในเรื่องของยุคนี้นะ Gen Z นะจะเห็นว่าการเช่าเนี่ยก็ Gen Z เองเขาก็บอกว่าก็ เป็นเจนที่ก็เข้าใจยากนะแต่เรื่องหนึ่งก็คือ เขาไม่ค่อยซื้อกันนะแล้วก็ตลาดโดยเฉพาะ segment นะครับทาวน์เฮาส์ที่ผมเคยทำนะเห็นว่าตอนนี้ ก็ซื้อไม่ค่อยได้นะแต่ ลองไปสำรวจตลาดโดยเฉพาะเรื่องของอพาร์ตเมนต์นะปรากฏว่าตัวออฟเองนะฮะมากกว่า 90% เลยนะครับที่ค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะครับถ้ามาดูตลาดให้เช่านะฮะ ประมาณกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอยู่ประมาณสัก 800,000 หน่วยนะครับ ก็ขนาดตลาดก็ถือว่าถ้าเทียบกับอสังหาไม่ได้ใหญ่นะก็อยู่ประมาณสัก 20,000 ปลายๆนะครับแต่ละปีก็โตประมาณสัก 30% นะก็คิดว่าเป็นตลาดตัวหนึ่งซึ่ง ที่น่าสนใจเพราะมันเป็น recurring income นะครับคิดว่าเรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะการทำคอนโดแบรนด์ทำของเรานะก็ สามารถขยายนะมาทำไปเบิร์นได้นะครับตรงนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คราวนี้ถามนะฮะ business model ของ IHC คืออะไร IHC นะฮะก็คือ คือฝั่งหนึ่งนะครับจะมีลูกค้านะลูกค้าเราอาจจะเป็นพฤกษาเองนะที่เป็นลูกค้านะครับตัวที่สองเป็น B2C ปัจจุบันเราก็มีอยู่ประมาณสัก รู้จัก 300-400 ล้านใช่ไหมประมาณ สัก10กว่าหลังนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะมี supply chain ที่ใหญ่ แทบจะที่สุดในประเทศไทยนะ เรามี ซัพพลายเออร์ top 3 top 5ของประเทศนะฮะแล้วก็มีผู้รับเหมารายใหญ่ และที่สำคัญเรามีผู้รับเหมาอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มที่เรา โตมากับพฤกษา30 ปีนะฮะก็ เราก็มา matching ความต้องการของลูกค้านะฮะฝั่งนี้ต้องการอะไรเราก็ matching แม้แต่บ้านหนึ่งหลังนะฮะที่เรามีสร้างที่ต่างจังหวัดด้วยนะที่ นครศรีธรรมราชหรือที่ชุมพรนะกลุ่มเนี้ยบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็เอา supply chain ทั้งหมดไป matching ไป support เขาเพราะฉะนั้นเขาก็มั่นใจในแง่ของ แค่บ้านหนึ่งหลังก็ได้อลูมิเนียมระดับประเทศเข็มระดับประเทศหรือแม้แต่ กระเบื้องของเครือซีเมนต์ไทยอะไรประมาณนี้ CTOA อะไรประมาณนี้ก็ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับนะจะเห็นว่าธุรกิจของเราอ่ะ3อย่างนะฮะตัวที่เป็น cash cow นะฮะนี่ก็โตตาม Real Estate นะก็ Real Estate นี้ก็มีประเด็นค่อนข้างเยอะพฤกษาเราเองเราก็กำลังปรับพอร์ตนะว่าพอดีปรับ segment บน ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือ มันก็ค่อนข้าง red ocean นะฮะนะแต่ตอนนี้ก็ธุรกิจหลักของเราตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 70% นะฮะ เราก็โตตามพฤกษานะครับ ถ้าเรามาดูตามที่ผมกล่าวนะเห็นว่า ตลาดนะครับ 30% ของอสังหานะที่300,000 ล้านหรือแสนแสนล้านตรงนี้เป็นตลาดที่น่าสนใจที่ เราอยากจะเข้าไปจับ capture ผู้ประกอบการรายกลางหรือรายเล็กนะครับแต่เราต้องดูเรื่องการเงินนะตรงนี้ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ สนใจที่จะมีทีมก่อสร้างเองซึ่งจริงๆต้องใช้คนเยอะหรือมี innovation นะครับในเรื่องของการสร้างโรงงานนะฮะแล้วก็คนงานโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยแรงงานชาวเขมรเองก็เป็นประเด็นนะก็ เราเข้าไปคุยกับผู้รับเหมาทาง ซัพพลาย ทางผู้ประกอบการบางรายก็ ที่เราได้งานนะฮะก็จะตอบโจทย์ตรงนี้บ้างนะครับ One Stop Service Solution One Stop อย่างไรนะฮะ ก็จะเห็นว่านะครับใน Business เองตัวที่สำคัญตัวแรกคือ BD นะครับ BD เองก็ คือ Business Development นะพูดง่ายๆคือลูกค้านี่นะฮะมีที่ดินนะครับ มีเงินนะครับ หรือลูกค้าอาจจะเป็น landlord ก็ได้นะมีที่ดินแต่อยากจะทำโครงการนะก็มาหาเราได้นะเราสามารถดีไซน์โปรเจกต์ทำผัง ดีไซน์ product ซึ่งมันมี product เป็น on shelf ค่อนข้างเยอะหรือจะดัดแปลงตาม segment นะ หรือทำ marketing หรือที่ปรึกษาอะไรหลายๆอย่างทำ feasibility นะตรงนี้ก็ BD ได้นะครับก็เป็นตัวแรกนะครับซึ่งจะมีตัวอย่างให้เห็นด้านหลังนะ ตัวที่สองนะอันนี้เป็นตัวถนัดของเราอยู่แล้วนะใช้ Precast เราใช้ Supplier ที่ top 5 top 4ของประเทศนะครับ และที่สำคัญนะฮะ เรามี After Sales Service นะเป็น chain ใน RE ที่เราทำอยู่นะเข้ามา support นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ธุรกิจ IHC เนี่ยที่เป็นพอร์ตแรกของเราเนี่ย ก็เป็น One Stop Service นะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์โดยเฉพาะเราโฟกัสนะครับไปที่รายกลางกับรายเล็กถามว่าทำไมรายใหญ่เราไม่โฟกัสเท่าที่ดูรายใหญ่หนึ่งก็เป็นคู่แข่งด้วยสองคือเนื่องจากเขามีทีมอยู่แล้วนะฮะก็การ utilize resource มันอาจจะเกิดความซ้ำซ้อน cost ที่ทาง develop รายใหญ่อาจจะ ไม่สนใจที่จะทำตรงนี้นะครับ